สวัสดีครับเพื่อนๆเติมเน็ต ดีแทค ผ่าน shopee pay นะครับเน็ตไม่อั้น 1 บาท 8 Mbps per second 1 วันเต็มนะครับรีบด่วนมีจำนวนจำกัดเปิด Shopee ขึ้นมาด้านบนเห็นคำว่าหาโค้ดส่งฟรีตรงนี้นะให้เพื่อนๆแตะตรงนี้เข้าไปได้เลยครับ หลังจากนั้นเลื่อนมาที่ด้านล่างกันได้เลยนะครับเลื่อนลงมาจะมีคำว่า 1 บาทจาก ดีแทค นะครับให้เพื่อนๆเลื่อนมาที่ด้านล่างเรื่อยๆนะนี่เลยนะครับเติมเน็ต ดีแทค สุดคุ้มนะครับแค่ 1 บาทนะครับ1 บาทไม่อั้นนะครับได้ถึง8 Mbps per second 1 วันเลยแตะตรงนี้เข้าไป เน็ตไม่อั้นนะครับจากปกติเขาให้ 4 เมกนะครับปรับเป็น 8 เมกเลยนะ1วันนะครับจำนวนจำกัดนะครับแล้วก็ใช้งานได้ 24 ชั่วโมงเฉพาะวันที่ 1 ถึง 31 ตุลานี้รีบด่วนนะจำกัด 1 สิทธิ์ต่อ 1 ท่านเท่านั้นนะครับรีบเลยนะครับเพื่อนๆต้องการที่จะเติมนะครับเพียงแค่เรานะครับใส่ในส่วนของหมายเลขโทรศัพท์นะครับแล้วก็กดชำระเงินกันได้เลยครับ สำหรับวิธีการชำระนะครับเพื่อนๆจะต้องชำระผ่าน Shopee Pay เท่านั้นนั่นเองนะครับเสร็จแล้วเราก็จิ้มคำว่าชำระตอนนี้เลยนะครับเพียง 1 บาทเท่านั้นโอเคนะครับหลังจากนั้นก็จิ้มคำว่าชำระอีกหนึ่งที่ใส่รหัสผ่านของ Shopee Pay เรานะครับหรือว่ารหัสเข้า Shopee นั่นเองนะฮะ โอเคชำระเงินสำเร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้เพื่อนๆจะได้รับในส่วนของ SMS เพื่อยืนยันการใช้งานนะครับเพื่อนๆก็ไปดูที่ SMS ข้อความมือถือของเรานะถ้าเพื่อนๆได้รับข้อความแบบนี้เรียบร้อยเราก็เริ่มใช้งานอินเทอร์เน็ตกันได้แล้วลองใช้งานกันดูครับ